จังหวัดเชียงใหม่บ้าง จังหวัดเชียงใหม่มีการสั่งปิดนะครับกาดวัวและหมู่ที่ 15 ตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ครับ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวนะครับโดยให้ปิดตลาดนัดทุ่งฟ้าบดหรือว่ากาดวัวหมู่ที่ 5 ตำบลมะขามหลวงและหมู่ที่ 15 ตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมทั้งให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคสันป่าตองดำเนินการจัดระเบียบระบบและควบคุมติดตามผู้ที่เดินทางเข้าออกเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่เนื่องจากยังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 หลายรายในพื้นที่นะครับโดยให้ในอำเภอสันป่าตองในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอสันป่าตองกำกับและควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้นะครับก็บอกว่าถ้าผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2564 จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ